สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูครับต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องหรือว่าเอียนนั่นเองนะครับโตใหญ่ๆนะครับพี่น้องโตหนึ่งใหญ่บักคักแต่ว่ามันเปื่อยนะครับก็ก็เลยได้โตแบบ ขนาดน้อยลงมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าคือย้านบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องต้มให้เปื่อยๆเบิ่งบู๊ยแต่ส่ำนี้ก็แบบ ถือว่าโตบักใหญ่คักเลยเด้อครับนี่ต้มเปรตปลาไหลแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกินกับแจ่วบองซดน้ำ อืม อืมมีแฮงมีแฮง แซ่บครับพี่น้องเห็นไหม มาแซ่บนำกันเอาส่วนใดมันก่อนดี อืมอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้อง มึงแน่ โตใหญ่คักใหญ่แน่ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยผู้ที่บ่กินเด้อครับเด้อ อืม แซ่บ สุดๆใช่ล่ะ ตอนนี้ผม โอ้พี่น้องแซ่บคัก สุดๆเลยครับ เบิ่งรสเนื้อ อืม เมนูนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ เอา จับถือบองหนึ่ง แซ่บคักพี่น้อง แซ่บ เอาไปผัด ไปอ่อม ก็คือสิแซ่บคักคือกัน แถวบ้านผมนี่เพิ่นขายโลละ สองร้อยห้าสิบครับ อันนี้ ผมบ่กิน อืม <coughs> สุดเลย ห่าลางคนก็กินกับแจ่วส้ม แล้วแต่คนมักครับ กระดูกมันยำบ่ได้ครับ สุดยอด กลับมาบ้านรอบนี้ ได้กินแต่เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ พี่น้อง ซดน้ำไปนำมีแรงมีแรง พี่น้องเอ้ย ตาผมนี่เลาสิ เอา เอาเนื้อออกก่อนเดะ เลาจั่งกิน เลาสิเลาะเอาเนื้อออกจากกระดูก แล้วก็ไปเฮ็ดใส่ถ้วยต่างหากครับ <laughs> แล้วเลาก็ปรุง โอ้ แซ่บคัก พี่น้องเอ้ย เกลี้ยง อันนี้ส่วนหัวมันผมบ่เอา มันบ่เอาบ่กิน อืม มีแฮง สุดยอดพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อครับเด้อ นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ